พระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ มีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ปั้นหุ่นพระบรมรูปและส่งไปหล่อที่ยุโรป เป็นพระบรมรูปทรงเครื่องขัตติยาภรณ์ เสด็จประทับเหนือพระราชบัลลังก์หล่อด้วยสำริด พระหัตถ์แตะพระแสงดาบที่วางทอดอยู่เหนือพระเพลา ความสูงจากฐานถึงยอด สี่จุดหกศูนย์ เมตร ฐานกว้าง สองจุดสามศูนย์ เมตร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเปิดผ้าคลุมพระบรมรูป และเปิดป้ายชื่อสะพาน พร้อมกับเปิดวิถีการสัญจรของสะพาน ด้วยการประทับณพระแท่นชุมสาย แล้วทรงกดไกไฟฟ้าด้วยค้อนเงินสำหรับตัดกระดาษ เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
ช่วงหน้ามาติดตามปัญหาการลักลอบขุดดินดูดทรายในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ที่ยังพบผู้ประกอบการฝ่าฝืน กระทำผิดซ้ำ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร สักครู่กลับมาติดตามในคอลัมน์หมายเลขเจ็ดพร้อมสเก็ตข่าวค่ะ